คนที่จะไปซื้อกัญชาต้องมีใบสั่งแพทย์ใบอนุญาตของผู้ประกอบการรายใหม่ที่จะขอต่ออายุต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ผมก็ต้องดำเนินการในเรื่องของกฎกระทรวงอีกฉบับหนึ่งนะครับ
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นความเข้มงวดเพิ่มมากขึ้นเป็นบัญชาจากนายกรัฐมนตรีค่ะในการควบคุมการใช้กัญชาเพื่อสันทนาการเนี่ยไม่ได้นะ
ครับ
มันจะต้องใช้เพื่อการแพทย์เท่านั้นแล้วเดี๋ยวในอนาคตอาจจะต้องดึงกลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดด้วย
ครับ
เมื่อวานนี้หลังการประชุมครม.เสร็จสิ้นนะคะทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณจิรายุห่วงทรัพย์ก็ได้แถลงบอกกับสื่อถึงเรื่องนี้ค่ะ
คือนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการเรื่องนโยบายกัญชาเสรีโดยรัฐบาลมีนโยบายในการปราบปรามปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดมาอย่างต่อเนื่องซึ่งหลังจากที่มีการนำเสนอนำเอากัญชาออกจากบัญชียาสารเสพติดเนี่ยทำให้มีการเปิดร้านขายกัญชามากมายเพื่อการสันทนาการเป็นหลักทำให้เด็กและเยาวชนประชาชนเข้าถึงได้โดยง่ายก็เลยขอให้เน้นการใช้กัญชาเพื่อการแพทย์เท่านั้นและให้พิจารณาว่าจะปรับแก้กฎหมายอย่างไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้มากที่สุดด้วย
เอาล่ะใน wording ของการแถลงหลังการประชุมครม.เนี่ย คุณจิรายุยังไม่ได้บอกนะว่านายกสั่งให้ดึงกัญชากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดแต่สิ่งนี้เนี่ยพูดออกมาจากปากของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
คุณสมศักดิ์เทพสุทินนี่พูดก่อนเข้าประชุมนะเพราะทำไมถึงพูดก่อนได้เพราะเขามีการปรึกษาหารือกันอยู่ตลอดเวลานะคะคุณสมศักดิ์เนี่ยบอกว่ากัญชาในอนาคตควรกลับไปเป็นยาเสพติด
อุ้ย
เพราะวันนี้ยังมีอะไรที่พรุงพรังอยู่กับการดำเนินการที่ผ่านมาในอดีต
ครับ
คือต้องยอมรับว่า พอถอนกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดประเภท 5 ในขณะที่พรบกัญชามันยังไม่มีรองรับมันเกิดภาวะสุญญากาศ
ถูกต้อง
มันเกิดปัญหาคุณสมศักดิ์เดี๋ยวอนาคตดึงกลับไป จนกระทั่งณขณะนี้ นายกมีบัญชาให้ประชุมพูดคุยกันซึ่งตั้งแต่ 14 พฤษภาคม 68 นะคุณจิมมี่
ครับ
นายกสั่งให้มาคุยว่ากัญชาเนี่ยต้องใช้เพื่อการแพทย์เท่านั้น
หลังจากนั้นก็ไปฟังความเห็นของประชาชนเนาะตั้งแต่วันที่
รับฟังความเห็น
22 พฤษภาคมจนถึง 10 มิถุนายนต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับและเมื่อวานนี้ก็ได้มีการลงนามประกาศให้กัญชาใช้เพื่อการแพทย์เท่านั้น
ถูกต้องเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะคะของการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีสมศักดิ์เมื่อวานนี้กันค่ะ
และเมื่อวานนี้ 23 มิถุนายนผมก็ได้ลงนามประกาศ นะเกี่ยวกับในเรื่อง ของการประกาศให้กัญชาเพื่อการแพทย์ นะเพื่อการแพทย์เท่านั้น โดย คนที่จะไปซื้อกัญชาต้องมีใบสั่งแพทย์ นะครับ แต่ในส่วนของ ใบอนุญาต ของผู้ประกอบการรายใหม่ที่จะขอหรือว่า ต่ออายุต่างๆเหล่านั้นเนี่ยผมก็ต้องดำเนินการในเรื่องของกฎกระทรวงอีกฉบับหนึ่งนะครับว่าต้องมี แพทย์ประจำร้านนะครับหรือว่า ในการต่อใบอนุญาตเนี่ยถ้าหากว่าเราไปตรวจทุกเดือนเนี่ยถ้าหากมีความผิดนะไม่ปฏิบัติตามหรือไม่ดำเนินการตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ2 ครั้งเราก็จะยึดใบอนุญาตไม่ให้ใบอนุญาตนั้นเลยครับ
มาย้ำกันนะคะ สิ่งที่นายกลงนามมาแล้วก็คุณสมศักดิ์บอกไปเนี่ยมันจะส่งผลอะไรต่อไปบ้างอันดับแรก คนที่จะซื้อกัญชานะคะ ต้องมีใบสั่งจากแพทย์
ครับ
หรือว่ามีใบรับรองแพทย์
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีการทำกฎกระทรวงขึ้นมาใหม่
โอ้
กรณีใบอนุญาตผู้ประกอบการรายใหม่ที่จะมาขอหรือว่าต่ออายุใบอนุญาต
แล้วก็ต้องทำข้อกำหนดว่าต้องมีแพทย์ประจำร้านด้วยหากจะจำหน่าย
ค่ะ
หรือหากมีการตรวจทุกเดือนแล้วมีความผิดไม่ปฏิบัติตาม2ครั้งจะยึดใบประกาศและใบอนุญาตด้วย
เอาล่ะบางคนบอกว่าอวสานกัญชาเสรีเป็นที่เรียบร้อย
จบ
ฝั่งเพื่อไทยขยับในช่วงเวลานี้แต่ถามว่าเรื่องนี้เนี่ยในการเรียกร้องให้ดึงกลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดเถอะกฎหมายยังไม่ได้ออกมารองรับอะไรต่างๆมันมีมาตั้งแต่การปลดล็อกกัญชาแล้วอันนี้ก็ต้องยอมรับพอมาเริ่มเกิดผลกระทบกับกลุ่มเปราะบางหรือว่าเด็กเยาวชนมันมีมาเป็นระยะค่ะแต่รัฐบาลเลือกใช้
อืม
timing ช่วงนี้ในการเช็คบิลพอมันออกมาช่วงนี้คนก็ต้องไปถามคุณอนุทินอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขซึ่งปัจจุบันเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้านและเรียบร้อย
ครับ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะ ตอนนี้คุณอนุทินบอกว่าตอนนี้เพื่อไทยหรือแม้แต่นายกเนี่ยท่านบอกว่าจะเขียนกฎหมายใหม่เข้าสภาก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วท่านก็บอกว่าเป็นกัญชาทางการแพทย์ซึ่งก็ตรงกับเจตนารมณ์ของภูมิใจไทยส่วนเรื่องเสนอร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรเราก็ไม่เอากาสิโนอยู่แล้วแต่ในความเป็นพรรคร่วมรัฐบาลตอนนั้นเราก็ต้องฟังก่อนจะไปบอกว่าไม่เอาเลยมันก็ร่วมรัฐบาลกันไม่ได้
เพราะฉะนั้นชัดเจนถ้ารัฐบาลเนี่ยบรรจุร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรเข้าไปเมื่อไหร่ก็จะมีเสียงฝ่ายค้านที่เติมมาล่าสุดในภูมิใจไทย
แน่นอน
หมดความแน่นอนนะคะแต่ว่า จะมีรวมกัน balance แล้วเนี่ยเท่าไหร่อันนี้ต้องลุ้นยังไงก็ต้องลุ้น เพราะว่างูเห่ามีจริง
นั่นน่ะสิ
งูเห่ามีจริงทีนี้เรามาย้อนดูข้อมูลเชิงลึกกันหน่อยนะคะว่าตลอด3ปีที่ผ่านมาหลังจากปลดล็อกกัญชาแล้วเนี่ยสถานการณ์ทางมิติสังคมและเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างคือเราจะพูด
ครับ
Entertainment Complex ว่าต้องดูทั้งเศรษฐกิจและสังคม
ถูก
กัญชาเนี่ยได้เว
ก็เช่นกันสิ
ลามา round up กันหน่อยที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจและสังคมเป็นยังไงมาดูที่มาที่ไปกันก่อนนะคะ
นี่ปี 62 นะไทยประกาศเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่อนุญาตให้ใช้กัญชาและพืชกระท่อมเพื่อการแพทย์และการวิจัยโดยยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมและต้องได้รับการอนุญาต
พอมาปี 64 ค่ะพืชกระท่อมถูกยกเลิกจากการเป็นยาเสพติดให้โทษจำได้ไหม
จำได้
ทุกถนนน่ะมีขายหมดเลย
มีขายเลยขายกันให้ควักเลย
9 มิถุนายน 65
นี่ปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดกัญชาถูกจัดเป็นสารเสพติดให้โทษและถูกควบคุมอย่างเข้มงวดเป็นเวลากว่า 94 ปี คือตั้งแต่ปี 2468 ถึง 2561 นี่ถ้านับถึงปัจจุบันนี่100
ค่ะ
ปีพอดีเลยนะ
ใช่
ซึ่งก็ออกจากบัญชียาเสพติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ทุกส่วนของพืชกัญชาและกัญชงรวมถึงสารสกัดที่มี THC ไม่เกิน 0.2% ไม่ถูกจัดว่าเป็นยาเสพติดอีกต่อไป
พอ 9 มิถุนายน 65 ปลดล็อกดังกล่าวดึงออกมาจากบัญชียาเสพติดแต่มันไม่มีกฎหมายรองรับสิ่งนั้นถูกขับเคลื่อนในยุคของที่ทางภูมิใจไทยท่านเนาะท่านก็มาดูแลตรงนั้นอยู่เนี่ยนะคะทีนี้ปัญหามันก็เกิดสิเพราะว่ากฎหมายมันยังไม่พร้อมแล้วมันสุญญากาศเรื่องแรกร้านจำหน่ายกัญชาเพียบเลย
ไม่ต้องห่วงลืมเลยคราวนี้
ยังไม่พอนะมีร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มที่ผสมกัญชาเกิดขึ้นจำนวนมากแล้วไม่มีการควบคุมด้วย
ครับ ครับ
เกิดปัญหาร้านขายกัญชาไปอยู่ตั้งอยู่ใกล้สถานศึกษาเพียบเลย
อันนี้จริงอันนี้ผมเห็นกับตาเลยนะครับแล้วก็มีการสูบกัญชาในที่สาธารณะปฏิเสธไม่ได้ว่าผมใช้รถไฟฟ้าเดินข้างถนนผมได้กินนะครับแล้วก็มีการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มผสมกัญชาโดยไม่แจ้งผู้บริโภค
ค่ะ คนแพ้เยอะนะ
บางคนแพ้บางคนกินแล้วมึนเมาครับ
ค่ะ จำนวนผู้ป่วยจากการใช้กัญชามีเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการเรียกร้องให้นำกัญชากลับสู่บัญชียาเสพติดกันแล้วค่ะเพราะมันเกิดปัญหาหรือไม่ก็ออกกฎหมายควบคุมตรงนี้เป็นข้อมูลนะคะจากดร.สมทิพย์วัฒนพงษ์วานิชจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังไม่หมดค่ะท่านก็ไปรวบรวมรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยมาให้เราได้ดูสถิติการใช้กัญชาในปี
ครับ
63 เนี่ย ปลดล็อก 65 นะ 63 เนี่ยมีการใช้ผู้ชายใช้เพื่อสันทนาการเยอะกว่าผู้หญิงอย่างชัดเจนผู้ชายอยู่ที่ 14.4% ผู้หญิงใช้เหมือนกัน 0.8%
ทีนี้หลังปลดล็อกเป็นไงอ่ะปี 65 คนไทยอายุ 18-65 ปีเนี่ยใช้กัญชาเพื่อสันทนาการสูงถึง 11 ล้านกับอีก 105,989 คน
ค่ะ
เพิ่มขึ้นเกือบ 10 เท่าจากปี 63
ในจำนวนนี้มีประมาณ 8 ล้านคนใช้กัญชาผสมในอาหาร
โอ้
และมีเยาวชนอายุต่ำกว่า 20 ปีอยู่ในจำนวนนี้มากกว่า 300,000 คน
ปี 65เนี่ยมีผู้ใช้กัญชาเพื่อการแพทย์แค่
ประมาณนั้น
539,000 กว่าคนสะท้อนให้เห็นว่ามีผู้ใช้เพื่อสันทนาการมากกว่าซึ่งถ้าเอาตามความเป็นจริงเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วถ้าคุณปลดล็อกแล้วมันสูญญากาศอยู่แบบนั้น
ถูกในปี 66 นะคะเกิดอะไรขึ้นคนไทยอย่างน้อย 1 ใน 5 เคยใช้กัญชาค่ะโดยผู้ชายเนี่ยจะใช้ 20-35% สูงกว่าผู้หญิงผู้หญิงอยู่ที่ 10-15% แล้วก็ส่วนใหญ่ใช้ไปกับการสันทนาการ
ความสนุกนั่นแหละนะครับแล้วก็เด็กและเยาวชนเนี่ยผู้ใช้นอกสถานศึกษาเนี่ยมีสัดส่วนสูงถึง
ค่ะ
47.6% นักศึกษาระดับปริญญาตรีมี 17.1% นักเรียนระดับมัธยมนี่ 11.8% และมักร่วมใช้ร่วมกับสารเสพติดชนิดอื่นด้วย
อันตรายนะอันนี้คือข้อมูลที่อาจารย์สมทิพย์รวบรวมมานะคะแล้วท่านก็ไปเก็บข้อมูลจุดจำหน่ายกัญชาค่ะเมษา 67 ประเทศไทยมีจุดจำหน่ายกัญชารวม 5,747 จุด อันนี้เพิ่มขึ้นจากสิงหา 66 ตอนนั้นมี 5,600 จุด
ก็คือปลดล็อกตอนปี 65เนี่ยปี 67 เพิ่มมาเป็น 7,000 กว่าจุดเลยนะ ไวมากนะครับ กรุงเทพมหานครที่เดียวเนี่ย 1,122 จุดนะ และนนทบุรีมีถึง 1,114 จุด และคนไทยอย่างน้อย1ใน 4 เข้าถึงจุดจำหน่ายกัญชาได้ภายใน 400 เมตรจากตัวบ้าน
ใกล้มาก
ก็ผม
เดินถึง
คอนโดผมก็มีไม่ถึง 400 เมตรด้วยนะครับ1ใน 11 อาศัยอยู่ในบ้านที่มีการปลูกกัญชาในครัวเรือนด้วย
ค่ะ
และมีการโพสต์ขายจำหน่ายโฆษณาผลิตภัณฑ์กัญชาทางออนไลน์พอสมควร
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่ไม่ได้เป็นยาเสพติดแล้วมันยังสุญญากาศอยู่แบบนี้ทีนี้มุมมองด้านเศรษฐกิจและสุขภาพนะคะจากการรวบรวมของอาจารย์สมทิพย์เป็นอย่างไรโอกาสทางเศรษฐกิจมันก็มีแหละมันไม่ใช่ไม่มีสร้างโอกาสใหม่ให้กับเกษตรกรผู้ประกอบการโดยเฉพาะอุตสาหกรรมการแพทย์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและความงามก็ทำให้มีรายได้เพิ่มในส่วนนี้แล้วก็รวมไปถึงรายได้เพิ่มจากการวิจัยพัฒนาผู้ป่วยก็มีทางเลือกในการรักษามากขึ้น
แต่ความท้าทายด้านสุขภาพและเศรษฐกิจล่ะมันเกิดการใช้อย่างไม่เหมาะสมในกลุ่มเยาวชนแล้วก็สารเสพติดเนี่ยมันเกิดทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดก็สามารถเกิดขึ้นได้
ภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพบ้างค่ะปี
นี่แหละ
66 ภาระค่าใช้จ่ายจากกรณีกัญชาเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 15,828.51 ล้านบาท ผู้ป่วยในระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า 30 บาทเนี่ยนะคะ
ใช่
เข้ารับการรักษาพยาบาลจากภาวะพิษกัญชาและปัญหาสุขภาพจิตจากกัญชาเพิ่มขึ้น
แล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์กัญชาในท้องตลาดด้วยบางที่ไม่ได้คุณภาพไง เอาละธุรกิจกัญชาเนี่ยตอนนี้ถ้าดูแล้วเนี่ยมันเหมือนจะเสียมากกว่าได้ไหมเนี่ย
ไปดูข้อมูลจาก TDRI กันบ้างนะคะใช่คือ
เอาหลายๆแหล่งหน่อยนะ
ย้อนก็ย้อนไกลนะตอนภูมิใจไทยเขาหาเสียงอะ
ตอนนู้นเลย
ว่าเขาจะทำกัญชาเสรีหรือทำกัญชาให้ถูกกฎหมายหรือใช้ทางการแพทย์อะไรก็สุดแท้แต่ว่าไปผมจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลทีนี้พอมีการปลดล็อกแล้วเนี่ย TDRI นะคะโดยอาจารย์นนฤทธิ์พิศรยบุตรนักวิชาการอาวุโสท่านก็ได้เปิดเผยข้อมูลที่ กลุ่มคณะวิจัยของ TDRI เขารวบรวมมาอันดับแรกธุรกิจที่จดทะเบียนประกอบกิจการเกี่ยวข้องกับกัญชาเนี่ยนะคะรายได้รวม39ล้านบาท ขาดทุนรวม194ล้านบาท
โอ้แล้วก็ธุรกิจสามารถทำกำไรมีแค่ 25% สามารถทำกำไรได้เฉลี่ย 37.6%
จากที่จดทะเบียนจัดตั้งกันมาทั้งหมดแม้ผลิตภัณฑ์สินค้าจากกัญชาค่ะจะฮือฮาแหละเป็นที่กล่าวถึงในตลาดผู้บริโภคแต่เมื่อเวลาผ่านไปกระแสความนิยมในผลิตภัณฑ์สินค้าจากกัญชาก็เริ่มลดลง
แล้วถ้านำกัญชาในแอปพลิเคชันปลูกกันเข้ามาขาย
คือถ้าจะปลูกต้องมาลงทะเบียนในปลูกกันก่อน
ใช่เอาเข้ามาขายในตลาดเนี่ย 10% ตลาดกัญชาในประเทศไทยจะมูลค่าถึง 20,000 ล้านบาท
แต่ในความเป็นจริงเนี่ย สามารถเอาตรงนี้มาผลิตในภาคอุตสาหกรรมได้หรือไม่มันอาจจะไม่ได้นะเพราะเขาต้องไปดูตั้งแต่การปลูกตั้งแต่ดินตั้งแต่กระบวนการทุกอย่าง
ถูก
ร้านค้าจำหน่ายอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกประมาณ 500 ล้าน แต่ทว่าอุปกรณ์เหล่านั้นนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ ก็เลยไม่ได้ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศไทยเท่าที่
ไม่ได้เป็น local content นะสินะครับก็สาระสำคัญแล้วกันมาดูเรื่องของพรบกัญชากัญชงพุทธศักราชเนี่ยที่เป็นสาระสำคัญของร่างนี้
ควร ที่ยังไม่ออกมานะคะ ก็จะมีเรื่องของเนี่ยแหละค่ะการปลูกเชิงพาณิชย์ต้องขออนุญาตปลูกครัวเรือนก็ต้องจดแจ้งจำกัดไม่เกิน 15 ต้น แล้วก็การจำหน่ายที่มีการควบคุมต่างๆ รวมถึงกระทั่งการสูบ แต่ตรงเนี้ย คือท่านรัฐมนตรี สาธารณสุขก็คือคุณสมศักดิ์เนี่ยบอกว่า
ครับ
มันอาจจะไม่ทันหรอกนะมันอาจจะไม่ทัน แล้วก็เดี๋ยวออกเป็นประกาศต่างๆมาควบคุม หรือว่าอาจจะมีการดึงกลับไปเป็นบัญชียาเสพติด คณะผู้วิจัย TDRI ได้สรุปจากสถิติที่รวบรวมมาเอาไว้แบบนี้ค่ะ คณะผู้วิจัย TDRI พบว่าในด้านสังคมกัญชาส่งผลกระทบเชิงลบโดยตรง
ครับ
กลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือกลุ่มเปราะบางเด็กเยาวชน สำหรับด้านเศรษฐกิจ
จะดีเศรษฐกิจนั้นในช่วงแรกพบผลเชิงบวกแต่หลังจากที่กัญชาเสรีมีการแข่งขันในตลาดสูงมีสินค้าไม่มีคุณภาพออกสู่ตลาดและมีการขายตัดราคากัญชาแข่งกันในระยะยาวก็อาจจะกลายเป็นผลกระทบเชิงลบ
ช่วงแรก
ซึ่งนะอย่างที่บอกไปนะครับเราก็เห็นสถิติมาพอสมควรนะครับว่ามัน มีผลกระทบเชิงบวกเชิงลบอย่างไร
มันก็น่าจะเป็นหนึ่งสิ่งที่สามารถเรียกคะแนนนิยมกลับมาที่พรรคเพื่อไทยได้นะ เพราะว่ากระแสสังคมส่วนมากก็ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากเรื่องของกัญชาเสรีที่ผ่านมาค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ